ครับตอนเช้าอากาศครึมๆฟ้าสลัวครับหลังฝนตกแล้วครับ ยามมื้อเช้ามาเลาะเบิ่ง ข้าวเบิ่งน้ำครับผมที่ ฝนตกทั้งคืนตื่นมื้อเช้ามามัน อ่าก็หยุดครับแต่ว่าก็ครึมสลัวอยู่ ครึมสลัวอยู่ แต่ว่าบ่ทันมีแดดมีหยังครับผม ที่ต้องให้ต้องหน้าเนี่ย มาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำว่ามัน มีคู่แท้ไปไหนมันหัวหรือบ่หัวมัน หล่นบ่น้ำครับผมก็มาเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งตอนเช้าครับผม จักหน่อยก็สิไปทางเวียนแล้วก็ไป มาเบิ่งไร่เบิ่งนาซะก่อน ครับทางนี้ก็มี น้ำก็บ่พอดีอยู่ครับพอดีอยู่น้ำก็พอดีอยู่บ่ฝนบ่แห้งเกินไปแต่ว่าตกโดนอยู่ ตกตอนกลางคืนครับมันตกติดต่อกันมาหลายมื้อแล้วครับฝน ก็บ่แห้งครับผม แต่ว่าก็ พอดีอยู่น้ำในพอดี บ่เป็นอุปสรรคแก่ ต้องไร่ต้องนาครับคู่แท้ก็บ่ขาดบ่หยัง น้ำเพราะว่า แถวทั้ง สายบนของเฮาจังหวัดเฮานี่ก็บ่ค่อยมีน้ำท่วมหรอกครับตกมาแห้งบ่ได้ก็บ่ค่อยมีน้ำท่วมเพราะว่า มันเป็นที่ราบสูงครับที่ราบสูง ติดภูเขาที่ลงมามันก็น้ำ เอ่อสะล้างเร็วครับผมไหลเทได้เร็วครับ เออบ่ท่วม เออบ่คือทางทงมันน้ำร่วมไปโฮมกันแล้วมันก็ท่วมบ่ ระบายบ่ทัน น้ำมันไหลบ่ทัน นี่มันก็คือทางเฮานี่ตกมากก็คือไหลเทรวดคราวเดียวบ่พอ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ โล่งแล้วครับผมโล่งแล้วไหหน้า จังซี่ครับน้ำมันก็พอดี พอดีเข้าน้ำก็พอดีครับขนาดนี้ครับ เลี้ยงบือเข้าบือน้ำ เลี้ยงบือเข้าบือน้ำ น้ำบ่หลาย บ่บ่ บ่เป็นอุปสรรคครับผม เข้าหน้าปีนี้ก็ มันก็เป็นรูปว่า ได้ดีครับสวยงามอยู่เขาได้ดีอยู่ บ่แล้งบ่ท่วม วานก็ว่านแต่หัวปีเนี่ยก็ ดูแลหญ้าให้มันก็หา ปุ๋ยยาหยังใส่มันก็พอสิได้อยากได้กินครับบ่ ได้ขัดสนครับผมมันเป็นงาน อดิเรกประจำปีเฮาเฮ็ดเฮาทำไว้ เป็นใส่ยุ้งใส่ฉางไว้เออ ไปได้กินเดี๋ยวเฮาก็ ไว้แต่อยากได้กินบ่ได้อึดได้อยากเฮาก็ไป มีเวลาไปทำมาหากินอย่างอื่นครับไป หารับจ้างรับใบหาอาหารเสริม หรือ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหาอาชีพ เสริมไปการเล่นตลาดไป เลาะเบิ่งตลาดการค้าการขายการขึ้นการลงการหมุนเวียน การซื้อขายแลกเปลี่ยนโคกระบือจั่งซี้ครับมันก็เป็นหลายๆ หน้าที่ของเราที่ต้องเฮ็ดต้องทำหลังจากเข้านาปลาแล้วแล้ว เพราะว่าเราก็เป็นชาว เกษตรกรเนาะครับเกษตรกรที่หาหลายหลายอาชีพครับผม